ศิษย์โง่ไปเรียนเซนหรือฌานเล่มสองฉบับแก้ไขสมบูรณ์ถาวรโดยธีรทาส บทที่หนึ่ง คณะของท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำ ได้จาริกไปนมัสการปูชนียสถานต่างๆอยู่เป็นเวลาหกเดือน มีโอกาสได้สนทนาตอบปัญหาธรรมกับชาวพื้นเมืองเป็นจำนวนมากหลายดังนี้ นายเตียขี้เม้ง ได้มานมัสการถามว่าพวกกระผมที่มีโอกาสได้มาฟังธรรมเทศนาของพระคุณเจ้าแล้ว รู้สึกซาบซึ้งและสว่างแจ่มแจ้งขึ้นมากแต่พวกกระผมบางคนก็ยังติดเหล้าติดฝิ่นติดบุหรี่ติดเล่นการพนันต่างๆเสียจนงอมแงมจนไม่สามารถที่จะสลัดให้หลุดเลิกละจากนิสัยเดิมได้ ฉะนั้นขอให้พระคุณเจ้าได้โปรดช่วยกรุณาแนะแนวทางที่เป็นคติเตือนใจหรือเคล็ดลับให้พวกกระผมได้พ้นไปจากอบายมุขเหล่านี้ด้วยทีเถิดครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำพูดว่าโออมิตาพุทธ แปลว่าแสงสว่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่านที่มีจิตใจเข้มแข็งดีมาแล้วทุกๆท่านแต่ยังมีบางท่านใช้ความเข้มแข็งของจิตใจนี้ไปในทางที่ผิดโดยมิได้ให้ประโยชน์แก่ชีวิตและร่างกายตนดีพอเท่าที่ธรรมชาติได้สร้างสมให้มา ฉะนั้นฉันจึงขอให้ท่านทั้งหลายที่ยังมีความปรารถนาดีที่จะเลิกละต่อสิ่งเสพติดเหล่านี้ จงจดจำไว้เป็นบทสวดเป็นคติเตือนใจของท่านตลอดชีวิตไปดังนี้ ข้อหนึ่ง จงพิจารณาว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิตและร่างกายของเราหรือเปล่า ข้อสอง จงพิจารณาว่าถ้าเราไม่เล่นการพนันไม่ดื่มเหล้าไม่สูบฝิ่นและบุหรี่ต่างๆเหล่านี้ มันจะทำให้เราถึงแก่ความตายหรือเปล่าหรือชิบหายหมดไหม ข้อสาม จงพิจารณาว่าเงินทองที่เราพยายามเก็บหอมรอมริบหามาได้ด้วยความยากลำบากนั้น เราจะต้องใช้จ่ายไปในสิ่งที่ไม่เป็นแก่นสารเหล่านี้วันละเท่าไร เดือนละเท่าไรปีละกี่มากน้อย คือจดตัวเลขไว้ดูกันที ข้อสี่ จงพิจารณาว่าเราตกไปเป็นทาสของเหล้าฝิ่นบุหรี่การพนันต่างๆหรือเปล่า หรือจะโง่ยอมแพ้แค่นี้หรือ ข้อห้า จงพิจารณาว่าเราตกไปเป็นทาสเป็นเมืองขึ้นของพวกจักรพรรดิแห่งเหล้าฝิ่นบุหรี่การพนันต่างๆเหล่านี้ตั้งแต่เมื่อไรเราต้องพยายามส่งสวยสาอากรให้เขามาแล้วเท่าไรและยังจะต้องส่งใช้หนี้ไปอีกนานสักเท่าไร หรือจะเป็นคนอ่อนแอทางจิตใจไปอีกหรือ ข้อหก จงพิจารณาว่าถ้าเราสามารถสลัดให้หลุดออกจากความเป็นทาสของสิ่งเสพติดเหล่านี้ได้แล้ว วันหนึ่งจะเหลือเงินเท่าไร เดือนหนึ่งจะเหลือเงินเท่าไหร่ ปีหนึ่งจะมีหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ สุขภาพจะดีขึ้นไหม ครอบครัวหลักฐานในอนาคตจะมีทางแจ่มใสขึ้นมาบ้างหรือเปล่า หรือจะเป็นเยี่ยงอย่างทางที่ดีแก่บุตรหลานบ้างไหม ข้อเจ็ด จงพิจารณาว่า อบายมุขทั้งหลายเป็นทางนำมาซึ่งชื่อเสียงจะเสีย ทรัพย์จะสูญ มิตรสหายที่ดีจะจาก สังคมที่ดีไม่พึงปรารถนา ต่อต่อไปชีวิตและอนาคตครอบครัวจะเดือดร้อน คือการฆ่าตัวตายทางอ้อม ข้อแปด จงพิจารณาว่า มิตรในซองบุหรี่ก็เหมือนกับควันบุหรี่ มิตรในแก้วเหล้าก็เหมือนกับฤทธิ์เหล้า และมิตรสหายอะไรเล่าที่ยั่งยืนคงทนถาวรตลอดไป คือมิตรทางธรรมเป็นสติปัญญาที่รู้แจ้งทางจิตใจ หมายเหตุ คำว่าบุหรี่ ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ค้นพบว่านิโคตินในบุหรี่เป็นยาพิษที่ทำให้หลอดเลือดตีบตันแข็งตัวยิ่งยิ่งขึ้น จะเป็นโรคมะเร็ง โรคหลอดลมอักเสบ ไอเรื้อรัง ถุงลมในปอดพอง เป็นแผลในกระเพาะ และโรคหัวใจ กระดาษมวนยาและสารยาฆ่าแมลงในต้นใบยาก็เป็นพิษ ยิ่งโรคเบาหวานแล้วต้องห้ามเลย ทำให้ดื้อยารักษาไม่ได้ผล โรคเข้าทางปากเองไม่ใช่ดวงดาวไม่ดี ไปโทษดวงชะตาผิด โดยธีรทาส ข้อเก้า จงพิจารณาว่าถ้าเป็นนักบวชนักพรตก็จะผิดศีลหมดทุกๆอย่าง คือขาดความศรัทธาจิตและเคารพนับถืออันสูงสุดจากปวงชน ข้อสิบ จงปฏิญาณตนเองทุกๆวันว่า ข้าพเจ้าจะพยายามเลิกทาส เลิกทาส เลิกความเป็นทาสของสิ่งสิ้นเปลืองอันไร้ประโยชน์แก่ชีวิตของข้าพเจ้าทุกวันให้จงได้ หรือลดปริมาณให้ค่อยๆน้อยลงทุกๆวันก็ยังดีกว่าไม่ได้ลดเสียเลย ข้าพเจ้าจะเป็นคนที่เข้มแข็งและทรงพลังทางจิตใจ ชนะกีฬาการเลิกสิ่งเสพติดนี้ให้จงได้ ให้โลกเขารู้กันเสียทีเถิด ใครจะให้ฟรีๆก็ไม่เอา ต้องมีอุดมคติฝึกใจแข็งอย่างนี้บ้าง จึงจะไปได้รอดแล หมายเหตุ สิ่งเสพติดนี้เอาเงินจากเหล้าบุหรี่การพนันขอเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ มาทำบุญพิมพ์หนังสือเล่มนี้ก็จะแจกทานไปได้เป็นพันๆวัดเชียวนาขอเสียสละคนละปีเถิดจะได้บุญร่วมได้กุศลสืบอายุยืนไปนับศตวรรษนับศตวรรษจากธีระวงศ์โพภะ เอาละหลักธรรมสิบข้อนี้เป็นวิปัสสนาธรรมชาติถ้าเธอตั้งใจปฏิบัติการจริงๆบ้างแล้วต้องได้บรรลุถึงบ้างแน่นอนหรือเรียกว่าได้บรรลุวิปัสสนาลืมตาแล้วจะเท่ากับได้เกิดใหม่ คือกลับชาติในทางธรรมานาจากใจนี้ชัยโยดังๆได้กันเลยแล้วจะเป็นสุขกายตัวจะเบาสบายใจทั้งโลกนี้และโลกหน้าแล สาธุ